ปีพุทธศักราช สองพันสามสิบสาม ถูกบันทึกเป็นหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์ด้านกองทัพอากาศไทยเมื่อประเทศไทยได้เปิดตัวเครื่องบินรบยุคอนาคตที่มีสมรรถนะสูงที่สุดในภูมิภาคเอเชีย เครื่องบินรบรุ่นใหม่นี้ไม่เพียงแต่สะท้อนถึงความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความมั่นคงและศักยภาพในการป้องกันประเทศที่ก้าวสู่มาตรฐานโลก ภูมิหลังของโครงการ โครงการพัฒนาเครื่องบินรบรุ่นใหม่นี้เริ่มต้นตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันยี่สิบหก หลังจากกองทัพอากาศไทยประเมินความท้าทายด้านความมั่นคงในอนาคตและเล็งเห็นว่าความเร็วความคล่องตัวและเทคโนโลยีสมัยใหม่ จะเป็นหัวใจสำคัญของการรบทางอากาศทีมวิศวกรไทยได้ร่วมมือกับบริษัทด้านอากาศยานจากยุโรปและเอเชียเพื่อพัฒนาระบบที่ทันสมัยครอบคลุมทั้งการโจมตีและการป้องกัน การออกแบบและเทคโนโลยีล้ำสมัย โครงสร้างตัวถังของเครื่องบินรบนี้ถูกออกแบบด้วยวัสดุคอมโพสิตน้ำหนักเบาและมีความแข็งแรงสูงทำให้ลดแรงต้านอากาศและเพิ่มความเร็วสูงสุดระบบ Stealth jet ช่วยให้เรดาร์ศัตรูแทบไม่สามารถตรวจจับได้แม้จะอยู่ในระยะเพียงไม่กี่สิบกิโลเมตร ภายในห้องนักบินถูกติดตั้งด้วยระบบควบคุมแบบจอสัมผัส สามร้อยหกสิบ องศาพร้อม เอ ไอ ผู้ช่วยการรบที่สามารถวิเคราะห์สถานการณ์และเสนอแผนการตอบโต้ในเสี้ยววินาที สมรรถนะการบินที่เหนือชั้น เครื่องบินรบรุ่นนี้สามารถทำความเร็วสูงสุดถึง มอก สองจุดหก หรือเกือบ สามพันสองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง พร้อมระบบเร่งความเร็ว Afterburner Hyperboost ที่ทำให้ขึ้นไปถึงความสูง สองหมื่น เมตรได้ภายใน เก้าสิบ วินาที รัศมีการปฏิบัติการอยู่ที่ สองพันห้าร้อย กิโลเมตร ต่อการเติมเชื้อเพลิงหนึ่งครั้ง และสามารถเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศได้เพื่อขยายเวลาการปฏิบัติภารกิจ อาวุธยุทโธปกรณ์ที่ครบครัน เครื่องบินรบไทย สองพันสามสิบสาม ติดตั้งขีปนาวุธอากาศสู่อากาศรุ่น เอ็ม ที สามสิบสาม ที่มีระยะยิงกว่า สองร้อย กิโลเมตร พร้อมระบบนำวิถีแบบ เอ ไอ Precision Lock ที่แทบไม่มีโอกาสพลาดเป้า นอกจากนี้ยังรองรับขีปนาวุธอากาศสู่พื้นชนิดเจาะเกราะพลังสูงสามารถทำลายเป้าหมายที่มีการป้องกันขั้นสูงเช่นฐานทัพหรือเรือบรรทุกเครื่องบิน และยังมีปืนกลแกตลิ่งความเร็วสูงสำหรับการรบระยะใกล้ ระบบป้องกันตัวขั้นสูง ความปลอดภัยของนักบินถือเป็นสิ่งสำคัญสูงสุดเครื่องบินรบรุ่นนี้ติดตั้งระบบ Active Defense Matrix ที่สามารถปล่อยสัญญาณรบกวนเรดาร์ปล่อยแฟลร์ตัดการล็อกขีปนาวุธ และยังมีระบบยิงโดรนลวงเป้าล้ำสมัย ซึ่งทำให้โอกาสถูกโจมตีสำเร็จลดลงอย่างมาก การฝึกและการใช้งานจริง ก่อนการเปิดตัวอย่างเป็นทางการนักบินไทยกว่า ห้าสิบ นายได้ผ่านการฝึกในศูนย์จำลองการรบแบบเสมือนจริง วี อาร์ Combat Simulation เพื่อให้คุ้นเคยกับระบบทั้งหมดในระหว่างการฝึกเครื่องบินรบ สองพั สามสิบสาม สามารถเอาชนะเครื่องบินรบรุ่น ห้า ของประเทศอื่นได้ถึง เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ในการจำลองสถานการณ์รบอากาศต่ออากาศ ผลกระทบต่อสมดุลกำลังในเอเชีย การที่ไทยมีเครื่องบินรบสมรรถนะสูงที่สุดในภูมิภาคทำให้สมดุลทางทหารเปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัดประเทศเพื่อนบ้านต่างจับตามองและหลายชาติเริ่มพิจารณาสร้างข้อตกลงความร่วมมือด้านความมั่นคงกับไทย สิ่งนี้ไม่เพียงเพิ่มศักยภาพด้านการป้องกันแต่ยังเปิดโอกาสให้ไทยมีบทบาทสำคัญในการรักษาสันติภาพในภูมิภาค แผนอนาคตและการพัฒนาเพิ่มเติม รัฐบาลไทยมีแผนที่จะผลิตเครื่องบินรบรุ่นนี้เพิ่มอีก สี่สิบแปด ลำภายในปีพุทธศักราช สองพันสามสิบแปด และจะพัฒนาระบบอาวุธใหม่ เช่นขีปนาวุธเลอร์และโดรนติดอาวุธ เอ ไอ ให้รองรับกับเครื่องบินรบเพื่อให้กองทัพอากาศไทยก้าวทันเทคโนโลยีโลก บทสรุป เครื่องบินรบใหม่ไทย สองพันสามสิบสาม ไม่ได้เป็นเพียงยุทโธปกรณ์ที่มีพลังทำลายสูงแต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความภาคภูมิใจของชาติเป็นการแสดงให้เห็นว่าไทยสามารถพัฒนานวัตกรรมขั้นสูงได้ด้วยตัวเองและพร้อมจะปกป้องอธิปไตยในทุกสถานการณ์ ถ้าต้องการฉันสามารถทำเวอร์ชั่นขยายรายละเอียดด้านเทคนิคให้ยาวขึ้นถึง เก้า ศูนย์ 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 สิบ ศูนย์ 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 ตัวอักษรเพื่อให้ได้สคริปต์สมบูรณ์แบบยิ่งขึ้นสำหรับวิดีโอ YouTube ของคุณ